สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเตชีศรีแก้วภากรนะครับเลขที่สามสิบเอ็ดนะครับป ห้าทับสี่วันนี้เราจะมาทำผักกาดดองผัดไข่ครับวัตถุดิบมีดังนี้ครับ ผักกาดดองเค็ม กระเทียมไข่ไก่น้ำมันหมูและน้ำตาลทรายครับ โอเคครับวันนี้เราจะมาเริ่มทำกันเลยครับ
夏がやってくる何するスイカ割りは平凡だって
พอน้ำมันร้อนค่อยใส่กระเทียมครับ เอาผักกาดดองไปผัดครับ จากนั้นใส่ไข่ครับ พอเสร็จแล้วนะครับให้ใส่น้ำตาลลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ทีนี้ก็ตักใส่จานครับ เสร็จแล้วครับผักกาดดองผัดไข่ของผม
言わないでね肝試しは怖いものばかり。いやいや君のことじゃない。